สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการสรรหามาคุยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับรายการสรรหามาคุยเราจะสัญจรไปในที่ต่างๆวันนี้เรามาที่อำเภอป่าซางวัดพระพุทธบาทตากผ้านะครับนี่คือทางขึ้นของวัดพระพุทธบาทตากผ้าและพระที่อยู่ด้านหน้านี่นะครับคือครูบาศรีวิชัยและครูบาพรหมจักรวัดพระพุทธบาทตากผ้าวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมวัดสำคัญในอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนคือวัดพระพุทธบาทตากผ้า ครับรายการสรรหามาคุยเราจะนำเรื่องราวเหล่านี้เผยแพร่ทางสื่อวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่แล้วก็วิทยุมหาจุฬา FM 106 MHz และนอกจากนั้นเรายังเผยแพร่ทาง MCU TV ทีวีของมหาวิทยาลัยอีกด้วยนะครับตามผมมาครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมไปสัมภาษณ์เจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระพุทธบาทพิทักษ์เจ้าคณะอำเภอป่าซางและที่วัดพระบาทตากผ้าเนี่ยชื่อก็บอกนะรอยพระพุทธบาทและรอยตากผ้าแล้วก็นอกจากนั้นยังมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับเช่นพระธาตุสี่ครูบาแล้วก็ต้นบุญนาคซึ่งเป็นต้นบุญคู่บุญของครูบาวัดพระพุทธบาทตากผ้า ท่านผู้ชมครับตามผมมาเลยครับผมจะไปพูดคุยสนทนาธรรมกับพระพุทธบาทพิทักษ์ มีกิจกรรมอะไรบ้างพระพุทธบาทตากผ้า
ใน แต่ละปีเนี่ยเรามีกิจกรรมที่เกี่ยวกับประเพณี ก็มีหลายอย่าง
ครับ
นะเช่น การสวดมนต์ข้ามปีอันนี้กำลังเพิ่งเกิดไม่ได้ไม่กี่ปีตามที่ถือปฏิบัติกันในช่วงหลัง
ครับ
แล้วก็มี ประเพณีแห่ลูกแก้ว นะประเพณีสรงน้ำรอยพระพุทธบาทพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็จะมี
อืม อืม
งานประเพณีถวายสลากภัต
อืม
มีงาน ทำบุญถวายเป็นอาจารยบูชา ในเนื่องในโอกาสที่ ครบรอบวันมรณภาพของครูบาพรหมาพรหมจักโก
ครับ
ตั้งแต่ 11 ถึง 17 สิงหาคม
ของทุกปี
ของทุกปีแล้วก็มีงานตักบาตรเทโวมีงานกฐินพระราชทาน
โอ้ครับ
อันนี้คือเป็นงานหลักที่มีประจำส่วนที่จรมานี่ก็มีหน่วยงานต่างๆมี
นี่
องค์กรต่างๆที่มาขอ ใช้สถานที่เราเนี่ยทำกิจต่างๆก็มีอีกเยอะ
มันตลอดเวลา
ตลอดเวลารวมทั้งการอบรมนักเรียน
ครับ อ๋อครับ
เข้าค่ายคุณธรรม
ที่นี่ก็ยังมีบาลีและนักธรรม
เราเปิดเรียนบาลีนักธรรมมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่ครูบา
อื
ได้เริ่มตั้งมาตั้งแต่นานแล้ว
ครับ
หลังจากที่ หลวงปู่เนี่ยได้อาราธนา มาในรอบที่2คือ 2502 ก็ได้
ครับ
เริ่มพัฒนาวัดแบบเต็มที่
ครับ
โดย มีการก่อสร้างและก็ จัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมและสำนักเรียนขึ้นทางบาลีและนักธรรมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ครับจนตอนนี้ก็ยังมี
ตอนนี้การศึกษาอะไรต่างๆและการส่งเสริมการปฏิบัติเราก็
ยังยึดแนวของครูบา
ได้ ยังยึดแนวทางของครูบาอยู่ นะแต่ว่าในเรื่องของ ความเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างก็อาจจะ ไม่เหมือนสมัยที่ครูบาอยู่
ครับครับ
เป็นเรื่องไปตามปกติ
แล้วที่เรานั่งคุยกันอยู่นี่เขาเรียกว่าอะไร
สถานที่เรานั่งคุยนั้นนี่คือเรียกว่าเป็นพระวิหารจตุรมุข
อืมครับมีสีหน้า
ซึ่ง มีสีหน้า
ครับ
แล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท
อืมค่ะน่าสนใจมีความเป็นมาอย่างไงครับรอยพระบาท
สำหรับรอยพระพุทธบาทนี้ก็ตามตำนานที่เราสืบๆกันมาก็หมายว่าสมัย พุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าของเราได้เสด็จมา
อืม
ยังสุวรรณภูมิแล้วก็เที่ยวโปรดเวไนยสัตว์ไปตาม หมู่บ้านเมืองน้อยเมืองใหญ่
ครับ
ต่างๆจนว่าถึง บริเวณแห่งนี้ก่อนจะถึง บริเวณนี้เนี่ยก็ไปถึงแม่น้ำแห่งหนึ่งชื่อว่าแม่น้ำกวงให้พระอานนท์ไปซักผ้า
อืม
อยู่ตรงนั้นแล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆจนมาถึงสถานที่แห่งนี้
อืม
ก็ได้อธิษฐานเหยียบรอยพระบาทไว้
อ๋อครับคือที่ตรงนี้
ที่ตรงนี้แหละ
ครับครับ มันก็มีรอยตากผ้า
มีรอยตากผ้าซึ่ง เนื่องจากที่ว่าพระอานนท์เนี่ยได้ นำจีวรของพระองค์เนี่ยไปซัก
อืม
แล้วก็ถือโอกาสที่มาถึงบริเวณนี้เนี่ยก็เอาผ้าไปตาก
อืม
ไว้บนลานแผ่นหิน
ครับ
ก็ปรากฏเป็นรอย จีวร
อืม
นะบนแผ่นหินนั้นเรียกว่า
เหมือนจีวรของพระสงฆ์หมดทุกอย่าง
เหมือนจีวรรอยจีวรของพระสงฆ์ทุกอย่าง
อืมครับน่าสนใจนั้นท่านผู้ชมก็สามารถมาชมได้นะครับที่ป่าซาง
มาชมได้ตลอด
แล้ววิหารนี่สร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
สมัยที่ ครูบาเนี่ย ยังอยู่ที่ วัดป่าหนองเจดีย์
อืมครับ
แล้วก็มีครูบาป่าปารมีอันนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ได้สร้างวิหารจตุรมุขหลังนี้ไว้
อ๋อครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ย ปี 1200เนี่ยพระนางจามเทวีเนี่ยได้มาสร้าง
อืม
สร้างมณฑป
ครอบ
ครอบรอยพระบาทไว้
อ๋อ ครับ
แล้วก็การเวลาล่วงเลยไปเนิ่นนานก็ชำรุดผุพัง แล้วก็มีการบูรณะซ่อมแซมต่อเติมกันมาตามลำดับ แล้วก็ได้มีครูบาป่าปารมีนะไปสร้าง มณฑปไปครอบไว้
อืม
แล้วก็ในช่วงต่อมาเนี่ยครูบาศรีวิชัย ก็มาทำการบูรณะซ่อมแซมต่อเติม
อืมให้ใหญ่ขึ้น
ให้อยู่ในสภาพที่ดีแข็งแรงเพิ่มเยอะขึ้น
ครับ ถึงว่ามีรูปของเสือ
หลวงพ่อเสือนี่เราเป็น
ปีขาน
ปีเกิดเป็นเกิดของครูบานะ
ปีเกิดของครูบา ครับ เพราะฉะนั้นก็ที่นี่ก็จะมีครูบาเยอะเลยครูบาป๋าปารมี ท่านอยู่วัดนี้เนาะ
เป็น ครูบาที่จำพรรษาอยู่วัดสะปงหลวง
อ๋อแล้วขึ้นมาสร้างมณฑป
มาสร้าง
ต่อจากพระนางจามเทวี
วิหารครอบไปนะ
ครับ
ในช่วงนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ในช่วงตอนหลังมาเนี่ยครูบาศรีวิชัยก็มา ทำการต่อไปอีก
อ๋อครับครับ
นะ ซ่อมแซมบูรณะเพิ่มเติม
ก็เลยงดงามจนถึงขนาดนี้
ฮะ
นะครับรอยพระพุทธบาทนี่ใหญ่มากนะ
ใหญ่มาก
ครับครับ หมายความว่า พุทธบารมีของพระองค์ยิ่งใหญ่
เป็นเพราะพุทธานุภาพ
ครับ
นะมีหลายคนว่ารอยพระพุทธบาททำไมถึงใหญ่โตแสดงว่าพระพุทธเจ้านี่ก็ใหญ่โตมโหฬารประมาณนี้เนาะก็เป็นความสงสัยว่าทำไมใหญ่ก็ เป็นเพราะพุทธานุภาพเป็นอานุภาพของบุคคลที่ มีความ บริสุทธิ์หมดจดสดใส
ครับ
นะมีความงดงามด้าน ศีลธรรมกรรมฐานเนี่ยนะด้านจิตใจเนี่ย แล้วก็ มีพระปัญญานะมีความเฉลียวฉลาด
ครับ
นะเนี่ยก็เป็น บุคคลพิเศษไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไป
มันเป็นอจินไตย
เป็นอาจินไตย
ครับไม่ควรคิดเพราะว่าคนที่ มีบารมีนั้นเป็นสิ่งที่ เราคาดคิดไม่ถึงในสิ่งที่ท่านทำ
คือในสิ่งที่จะเป็นปรากฏการณ์อย่างนี้บางทีแค่บุคคลที่ได้บำเพ็ญฌานจนได้ ฌาน รูปฌานรูปฌานก็สามารถแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้แต่ทีนี้พระพุทธเจ้าเกินไปกว่านั้นเพราะนั้นก็ไม่ต้องสงสัย
ครับ อืม ครับ
ว่าจะทำอะไรไม่ได้เนาะ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาวัดพระพุทธบาทตากผ้าก็จะมาปิดทองรอยพระพุทธบาท
ฮะมา
แล้วก็มากราบรอยตากผ้า และมีอะไรบ้างในวัดเนี่ยของวัดพระบาทตากผ้า
นอกจากนั้นก็มี สิ่งที่ สำคัญ ที่ควรจะไปสักการะบูชาเช่น รูปเหมือนหลวงปู่ครูบาพรหมวัจโก รอยเท้าหลวงปู่ครูบาซึ่งปรากฏในบริเวณที่ท่าน ได้เดินจงกรมปฏิบัติธรรมอยู่
ครับ
บนปรากฏบนเป็นหิน
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็น เจดีย์สี่ครูบาซึ่งอยู่บนยอดเขา
อืม ครับ
ตั้งอยู่บนหลังวัดนี่แหละ
ครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะให้พระเดชพระคุณพาไปชมสถานที่เหล่านี้นะครับท่านผู้ชมครับเราจะย้ายที่ตรงนี้ไปอีกมุมหนึ่งซึ่งเห็นพระธาตุศรีคูบาชัดมากเลยแล้วก็ท่านพระเดชพระคุณก็จะเล่าให้เราฟังว่า ทำไม พระธาตุศรีคูบาเนี่ยจึงงดงามและทำไมถึงมีสี่องค์นะครับท่านผู้ชม ไปชมความงามของพระธาตุศรีคูบาซึ่งอยู่ตรงที่วัดพระบาทตากผ้าแล้วก็มองไปบนยอดดอยสวยมากครับท่านผู้ชมตามมาเลยครับท่านผู้ชมครับผมอยู่ตรงนี้แล้วก็มองไปข้างหลังนะครับก็จะเห็นพระธาตุศรีคูบาที่พระเดชพระคุณได้พูดเมื่อสักครู่นี้พระธาตุศรีคูบานี่ ทำไมถึงสี่คูบาล่ะครับ
สี่ครูบานี่ เป็น เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งนะซึ่ง
อืม
มีความสนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมตามคำสอนพระพุทธเจ้า
ครับ
โดยเฉพาะที่ เป็นเจ้าวาดวัดพระวัตผ้านี่คือครูบาพรหมาพรหมจโก
อืมครับ
ท่านก็ได้มีความสนใจในพุทธศาสนา
ครับ
ได้บวชเสร็จแล้วนะพี่ชายของท่านก็บวชน้องชายของท่านก็บวช
ครับ
ตลอดถึงในช่วงหลังเนี่ยบิดาของท่านก็บวชด้วย
ครับ
ทั้งสี่รูปที่องค์เนี่ยได้บวชแล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติ
อืม
ตามแนวทางคำสอนของครูบาอาจารย์ใน
ครับ
ขณะนั้น
ครับ
ก็เรียกว่าได้มีความเคร่งครัดในเรื่องการปฏิบัติ
ครับ
จนญาติโยมเนี่ยได้ ให้ความศรัทธาเลื่อมใสนับถือและยกย่องว่าเป็นครูบา
ครับ อืมครับ
เพราะนั้นเลยเป็นครูบาทั้งสี่องค์เนื่องจากปฏิบัติดีเหมือนกันทุกรูป
ครับ สี่องค์นี้มีองค์ไหนบ้างอ่ะ
มีครูบาพ่อเป็งโพธิโก
อันนี้เป็นพ่อเลย
เป็นพ่อ
ครับ
แล้วก็มีครูบาอินทจักรรักษา เป็นพี่ชายอยู่วัดน้ำบ่อหลวง
อืมครับ
ครูบาพรหมาพรหมจักโก นะคือเจ้าวาดวัดพระพุทธปัตภาพรูปแรก แล้วก็ครูบาคัมภีระ นะซึ่ง จำพรรษาอยู่ ที่ วัด
พระธาตุ
ป่าเจดีย์
พระธาตุดอยน้อย
วัดพระธาตุดอยน้อย
ครับ
นะวัดดอยน้อย
ครับ
ในสี่องค์
ก็เลย ครับก็เลยตั้งชื่อพระธาตุสี่กุบา
ก็เนื่องจากว่าในสมัยที่ครูบายัง มีชีวิตอยู่ยังมรณภาพเนี่ยในปี227เนี่ย
ครับ ครับ
หลวงปู่ครูบาเราเนี่ยก็มีดำริจะสร้างเจดีย์
อืม
บนยอดดอยอยู่แล้ว
เนี่ยดอยยอดดอยนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ดอยเครือ
อ๋อดอยเครือครับ
พอดีว่าในช่วงนั้นเนี่ยกำลังทำเรื่องในการขออนุมัติในการเช่า
อืมครับ
พื้นป่าอยู่
เป็นแนวคิดของท่านอยู่แล้ว
เป็นแนวคิดของท่านอยู่แล้วเนี่ยอาตมาก็เป็นคนที่ได้ทำหนังสือ
อืม
นะเกี่ยวกับการ ขออนุญาตใช้พื้นที่
ครับ
นะต่อทางป่าไม้
ครับ
ซึ่งในขณะนั้นก็เรื่องกำลังดำเนินไปอยู่ยังไม่เสร็จดี
ครับครับ
แล้วก็ท่านก็ได้ อาพาธในช่วงก่อนที่จะวันที่17นะ ก่อนที่ท่านจะลงไปจะไปโรงพยาบาลท่านก็ ยังมาสั่งว่า ขอให้ดำเนินการให้เรียบร้อยด้วยนะประมาณนี้
อืม
ก็รับปากรับคำท่านว่าจะดำเนินการให้ เสร็จแล้วท่านก็มรณะซะก่อน แล้วก็ ท่านพระครูเวฬุวันพิทักษ์ ท่าน ครูบามหาเขิดคำมัตตสันโต
ครับ
ซึ่งก็เป็นผู้ที่ได้ รับทราบดำริอันนี้ตั้งแต่ต้นแล้วก็เลยได้มีการขับเคลื่อนในการก่อสร้างเนี่ย
อืม ครับ
หลังจากที่ได้รับอนุมัติจากป่าไม้ก็ท่านก็เป็นคนดำเนินการก่อสร้าง
อืม
และเปลี่ยนแนวคิดที่ว่าเป็นพระธาตุธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็เป็น
อืม
พระธาตุสี่ครูบาคือเอารูปเหมือนของสี่องค์เนี่ยครูบาสี่องค์ไปประดิษฐานอยู่ใน
ครับ อืม
เจดีย์
ครับ
พร้อมกันนั้นนะบนยอดของเจดีย์นี่ก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้
อืมครับ
อันนี้ก็จะเป็นที่มาของการพระธาตุสี่คูบา
ครับท่านผู้ชมครับอันหนึ่งซึ่งคนไม่ค่อยจะรู้ก็คือพระธาตุศรีคูบาตอนสร้างแรกเนี่ยแรมโบ้เคยมา ทำหนังที่นี่นะ
ใช่
ตอนนั้นยังอยู่ท่านเจ้าคุณยังอยู่ไหมครับ
ยัง อยู่แต่ว่าไม่ได้อยู่ได้เห็น
ครับ
ตอนที่กำลังถ่ายทำแบบสดๆนะแต่มาช่วงปลายแล้วนะ
ครับครับ
ตอนนั้นก็ยังไปศึกษาต่อที่ศรีลังกา
อืมครับ ท่านั้นท่านผู้ชมก็นี่คือสถานที่แรมโบ้2
เริ่มบทสอง
ครับก็คือเข้าฉากหนังเลยนะครับ
เข้าฉากหนังเลย
ครับนี่คือความงามของพระธาตุศรีคูบาขอบพระคุณพระเดชพระคุณมากนะครับที่เมตตาให้รายการสรรหามาคุยของมหาจุฬาลงกรณวิทยาเขตเชียงใหม่มาสัมภาษณ์แล้วก็นำมาเผยแพร่แล้วนอกจากนั้นเราจะคุยกันหลายเรื่องเลยในเรื่องนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ ท่านผู้ชมครับเรายังอยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าแล้วก็ที่นี่เป็นศาลาใหญ่ ในสมัยที่ครูบาพรหมจักรท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ใช้ ศาลาหลังนี้ครับพบปะประชาชน อบรมพระภิกษุสามเณรแล้วก็ฉันภัตตาหารอยู่ที่นี่นะครับผมมาวัดพระบาทตากผ้าเมื่อไหร่ก็คิดถึง หลวงปู่นะครับครูบาวัดพระพุทธบาทตากผ้า มีโปสเตอร์ใหญ่อันหนึ่งว่ากึดเติงหาครูบา แล้วก็พระที่คิดคำพูดนี้คือชื่อพระมหาบันเทิงบัณฑิโต นะครับทำไมคิดถึงครูบาล่ะครับ
จริงๆคำนี้อาตมาไม่ได้คิด
อ๋อ
มีพระท่านชื่อพระมหาอเนก
อ๋อครับ
คิดอาตมาคิดยาวเลย
คือ
คำเมื่อเริ่มเทอมยาวพอ
นะ
มหาอเนกว่าถ้าจะทำโปสเตอร์ต้องทำสั้นและดลใจ
เออ
เขาใช้คำว่ากึดตึงหาครูบา
อ๋อ
เป็นคำที่
สั้น
สั้นและดลใจ
โดนใจ
ดลใจเลย
คิดถึงจริงๆ
คิดถึงครูบาต้องมาปฏิบัติธรรม
แล้ววันนี้ เรา มาพูดคุยในวันที่30มกรา
30 มกรา
แล้ววันนี้เกี่ยวข้องกับครูบายังไงอะครับ
เป็นวันครบรอบวันพระราชทานเพลิงท่านครูบา เมื่อวันที่
อืม
30 มกราคม ย้อนไปอีก 31 ปี
อืมครับ
คือปี วันที่ 30 มกราคมปี 2531
อ๋อ
เป็นวันพระราชทานเพลิง
ตอนนั้นอาจารย์ยังอยู่ไหมครับยังอยู่ยังไม่ได้เข้ามา
อยู่แต่ว่าไม่ได้มาที่นี่
อ๋อครับ
ยังเป็นเด็ก
เป็นเด็กอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
อ๋อครับ
แล้วก็ รู้ในช่วงหลังช่วงที่เป็นพระเป็นสามเณรเป็นพระแล้วก็มาอยู่วัดพระพุทธบาทเนี่ยรู้
อืม ก็เลยแล้วก็นมัสการถามท่านอาจารย์ว่าเวลาวันสำคัญของครูบาอย่างเช่นวันที่30มกราปีนี้มีกิจกรรมสำคัญอะไรบ้างครับ
ปีนี้กิจกรรมหลักก็คือ การปฏิบัติธรรม
อืม
ซึ่งเราทำการส่งเสริมให้การปฏิบัติธรรมมีอยู่ 3ระดับอาจารย์
ครับ อืมครับ
บันไดสำคัญ1ลอง
ครับ
2จาม
ครับ
3เอาจริง
อืมถ้าคนภาคกลางอะจามนี่คืออะไร <laughs> มันแปลไม่
<laughs> เราแปลว่าไงดี
ไม่พอจามเนี่ย
จามคือ
ลองกันนะ
ลองดู
ลองดูลองจามดู
ลองดู ลองหนึ่งเอาลองดูหน่อย
ลองดูหน่อยนะ
แล้วก็จึงเอาจริง
เอาจริงถึง
1จาม1ลอง2จาม3เอาเตะ
เอาแต่นะทีนี้เอาแต่ละ
ภาษาเหนือ เอาจริงเอาจริงก็
เอาจริงแล้วเอาจริง
คือว่าเราก็ ให้ญาติโยมทั้งหลายมาสมาทานศีล อุโบสถศีล
อืม
ธรรมจารินีนะคือ
ครับครับ
บวชเนกขมมะ
อืม
มาสมาทานศีล8แล้วก็มาตื่นเช้าๆสัก ตี 4:30 มาเดินจงกรมมานั่งลบประคำมานับ
อืม
ลมหายใจ
อืมอืมครับ
แล้วก็มาอธิษฐานจิต
ครับ
แผ่เมตตา
อืม
แล้วก็ธรรมะสวดมนต์
แนวทั้งหมดเนี่ยคือแนวของครูบาอ๋อครับ
ตามรอยของครูบา ที่ครูบาได้วางไว้
ครับ
เป็นปฏิปทาท่านมอบไว้เราก็ทำตามแล้วก็มีเสียงของครูบา
ครับครับ อ๋อ
นำ มันมีพลังโยม
อืมครับ
ครูบากิริยาอันไหวข้าพเจ้าเหมือน
อืม
เรามานั่งต่อหน้าครูบาเนี่ยรู้สึกว่าเราพลัง
เออครับ
แล้วบอกญาติโยมทั้งหลายว่าโยมมาปฏิบัติธรรมเนี่ย
ติด
นึกว่ามาเติมพลังชีวิต
อืมครับ
นึกว่ามาพักผ่อน
ครับ
ก็โยมก็มากัน
ครับ
อันนี้แล้วก็ปฏิบัติเช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนก็ปฏิบัติธรรมกัน
ครับ ก็มีพระวิปัสสนาจารย์ดูแล
ก็มีพระเราไม่เรียกวิปัสสนาจารย์เราเรียกว่าธรรมบริกร
อ๋อครับ
คือถ้าวิปัสสนาจารย์มันต้องอยู่ปลายฟ้าโอ้โหอาจารย์โลกนี้ทำไมน่าเลื่อมใสจังโอ้โหท่านปฏิบัติ
ครับครับ
เดี๋ยวครูบาอาจารย์แต่เราก็บอกธรรมบริกรบอกโยม
อืม
อาตมาก็เป็นนักเรียน
อืม
โยมก็เป็นนักเรียนแต่อาตมามีหน้าที่เยอะหน่อยคือเป็นหัวหน้าห้องเรียกนักเรียนนักเรียนเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้องเฮ้ยตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนนะเดี๋ยว
ครับ ครับครับ
<laughs> ประมาณนี้แต่ว่าเราจะเป็นนักเรียน
<laughs> ประมาณนี้ ไปด้วยกัน
ที่เรียนด้วยกัน
ไปเรียนด้วยกันเพราะฉะนั้นในช่วงก่อนจะถึงวัน30มกราเนี่ยเราก็มีกิจกรรมปฏิบัติธรรม
อันนี้คือหลักการ มีปฏิบัติธรรม
ครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งที่2ในรอบปี
ครับ อืม
มกรานี่เป็นระลึกถึงวันครบรอบพระราชทานเพลิง
ครับ
สิงหาเป็นวันครบรอบวันมรณภาพ
อืมครับครับปีนี้พิเศษยังไงครับปีนี้
ก็ ปีนี้พิเศษก็คือว่า มีญาติธรรมมาจากหลายที่
อืมครับ
จากที่สระบุรีก็มาไกลขึ้นรถไฟมาถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างแต่ว่าถึงอยู่
อ๋อมาไกลเนาะ ครับ
แต่ช้าหน่อย
ครับ
นี่ก็ โยมก็มาปฏิบัติธรรมก็จะมีโอกาสชวนทางนี้เหมือนนโยบายว่าเฮ้ยโยมเข้ามาทางไกล หลายร้อยกิโลนะเขายังมาแล้วเราทำยังไม่มาเดี๋ยวขาดทุนนะเนี่ยประมาณนี้
อืม นะ ครับ เออ
ก็จะเป็นกระแสช่วยดึงคนมาปฏิบัติธรรมเพราะว่า
อืมครับ
การชวนคนมาปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้า100 คนเนี่ยถ้าอะไรสักคนสองคนเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะเพราะว่าการชวนคนปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่อง
อ๋อครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเพราะฉะนั้น
ง่ายๆ แต่ว่าทำแล้วเราได้อานิสงส์คนชวนเนี่ยก็ได้บุญเยอะ
ครับ ได้บุญ ครับ ปีนี้ผมเห็นวันนี้เรามีเห็น
เพิ่ม
เพิ่มมีกิจกรรมแห่ครูบา มันมีความเป็นมาอย่างไงครับ
ก็ครูบานี่เราก็ไม่นึกไม่ฝันว่า
ครับ
จะได้ท่านมาประดิษฐาน
ครับ
คือเราก็ทำบูรณะอาสภวิหารซึ่งเป็น
ครับ
กุฏิวิหารเก่าที่ครูบาสร้างให้สมเด็จอาจที่
อืม
สององค์เนี่ยมาช่วยกันสร้างสำนักวิปัสสนาเป็นสำนักปฏิบัติธรรมขึ้นแห่งแรกของจังหวัดลำพูนแล้วก็นับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้องท่านก็สร้าง
อืม
อาสภวิหารนี้ให้ท่านมาพักทีนี้การเวลาล่วงเลยไปมันก็ชำรุดทรุดโทรมเนาะเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราบูรณะ ให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้น่าจะดี
อืม
แล้วก็เลยเราก็เลยบูรณะให้เป็นที่ปฏิบัติธรรม
อืมครับ
แล้วปรากฏว่าได้ยินข่าวดีอ่ะ จากลูกหลานของครูบาว่ามีครูบาองค์หนึ่งอ่ะเหมือนครูบา
อืม
รูปเหมือนเป็นหุ่นขี้ผึ้ง
ครับ
ที่อนุสรณ์สถานมีแล้ว
อืม
เฮ้ สวยมากเลย
ครับ
นิมนต์มาที่อาสภวิหารเลยไหมโอ้ดีเลย
เนี่ย
<laughs> เข้าทาง
ลูกหลานก็ถวายมา
เอามาอะไรมา
แล้วก็ จัดขบวนมาเลย
จัดขบวนมาเพื่อ
สององค์แล้ววันนี้
สององค์
ครับ
องค์หนึ่งก็เป็นปูนที่ช่าง
ครับ
บิน ซึ่งเป็นศิษย์เก่าพระบาทเราเหมือนกันเนี่ยเขาสร้างมาถวายก็ประดิษฐานที่ครูบาเคยนั่งอยู่
ครับ อืม
มันก็จะเป็นลักษณะคือทำให้สารูปของครูบาเนี่ยรูปเหมือนครูบา
อืมครับ
นั่งองค์ตรงนั้นตรงนี้
ครับ
เวลาใครไปใครมาเราเห็นรูป
ก็อ๋อองค์นี้
นั่ง เห็นในรูปภาพ
ครับ
ครูบาก็จะติดตา
อืม
ถ้าเราคุยเรื่องครูบาครูบาก็จะติดปาก
ครับ
ถ้าเราฟังเรื่องครูบาครูบาจะติดหูสุดท้ายครูบาติดใจอยู่ในใจครูบาจะเนวดาย
อืม ครับ
ถ้าเราไม่ดู ครูบาไม่เห็นครูบาถ้าเราไม่คุย
ครับ
เราครูบาก็ไม่ติดปากถ้าเราไม่ฟังครูบาก็ไม่ติดหูสุดท้ายครูบาก็ไม่ได้อยู่ใจครูบาตาย
อืม ครับ ก็มาตาย
<laughs> อันนั้นถ้า
ตอนนี้ เราทำครบขบวนการนี้แล้ว
ครบกระบวนการแต่ว่าค่อย
อืม ค่อยเป็น
ค่อยเป็นค่อยไปค่อยไป
ครับครับแต่วันนี้เห็นคนเยอะนะ
คนเยอะเยอะ
ครับ
เยอะเยอะมาในช่วงที่แห่กระบวนการอันนี้ก็เป็น
อืม
เป็นความศรัทธาของครูบา
ครับ
แล้วก็
ที่อนุสรณ์สถานเนี่ยคือบ้านเกิดท่าน
บ้านเกิดท่าน
ครับ
บ้านเกิดท่าน
ครับ
และที่มาก็เป็นลูกหลานโดยตรงของครูบาด้วยนามสกุลพิมสาร
อืม ครับ
แล้วก็ลูกหลานที่อยู่ในป่าแพ่งอยู่ในกองงามอยู่ในป่าเหียงอยู่ใน
อืม
แถวๆนั้นป่าซาง
ก็รวม ลูกหลานก็รวมตัวกัน
รวมกันมา
เพื่อถวายเป็นอาจาริยบูชา
ใช่ใช่
แล้วก็ชวนกันมาพากันไป
ชวนกันมา ชวนกันมาพังไป
ครับ
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี
ครับ
คิดว่าต่อไปเนี่ยเขาจะเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นถ้าเราทำอย่างต่อเนื่อง
ครับครับ ครับ
ไปเรื่อยๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ก็ถือว่าวันนี้เราได้ทำเป็นถวายเป็นอาจาริยครบสมบูรณ์
เราทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา
ครับ อืมครับมีถวายพุทธรูปด้วยวันนี้ ถวายฉัตร
พระพุทธรูปประจำลานธรรม
อืมครับ
คือเรามีความคิดว่าการปฏิบัติธรรมแต่ละครั้งมันควรจะมีอะไรที่เป็นรูปธรรมหมายความว่าจับต้องได้เห็นได้ดูได้
อืม อืมครับ
ของการปฏิบัติธรรมแต่ละครั้งก็มีอ๋อปีที่แล้วมีพระพุทธรูปที่สร้างมามีห้องน้ำที่สร้างมาก็จะเป็นรูปธรรมปีนี้มีอะไรมีฉัตรพระพุทธรูปมีทาสีกุฏิให้สดใสมีอาสาพวิหาร
อืม อืม
ตอนไหนอ่ะตอนปฏิบัติธรรมมกรามันก็ระลึกถึงว่าอ๋อนี่เป็นอนุสรณ์ปฏิบัติธรรมนะฉะนั้นก็จะเป็นรูปธรรม
ครับ
ให้เป็นรูปธรรม
ตอนนี้เราสร้างรูปธรรมกันเยอะกันเยอะแล้วนะ
รูปธรรมกัน เพื่อวันหน้า
เพื่อวันหน้า
ฉะนั้นเรามีบันไดขั้นต่อไปคือ
ครับ
เมื่อมีที่แล้วเราต้องชวนคนมาใช้ประโยชน์ในที่
ครับ
อาสภวิหารทำแล้ว ต้องมีคนมาปฏิบัติธรรม
อืมครับ
ถ้าไม่มีปฏิบัติธรรม ไม่มีคนมามันก็สูญเปล่า <laughs> ฉะนั้นหน้าที่ต่อไปเราคือต้องชวนคนมาปฏิบัติธรรมให้มีความสุข
ครับ ครับ ที่อาสภาวิหารที่กุฏิหินอ่อน
ใช่
ทั้งทุกจุดทุกจุดฮะ
มันเข้าล็อกนะอาจารย์ เข้าล็
ครับ
อกที่ครูบาก็ดีที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อรัญญคโตอาจารย์
อืม
อรัญญคโตวา
ครับ
เป็นภาษาบาลี
ครับ
ลุกขมูรคโตวาภาษาบาลี
อืมครับ
สุญญาคารคโตวาแปลภาษาไทยงี้อาจารย์
อืม ครับ
อรัญญคโตนี่คือไปอยู่ป่า
อืม
เห็นไหมเป็นป่าเลย
เป็นไปเลย
<laughs> ใช่
ครับ
ลุกขมูรคโตวาใต้ต้นไม้ มีกลางกฎด้วยนะอาจารย์
โอ้มี มีครับ
เดี๋ยวต้องชวนอาจารย์ไปปฏิบัติธรรมเนี่ย
ปฏิบัติธรรม
มีกลางกฎ
ครับ
มีที่นั่ง
ครับ
สุญญาคารคโตวามันห่างจากที่พลุกพล่านคน
อืม
ถ้าลองปฏิบัติธรรมถ้าอยู่ในพื้นฐานเนี่ยก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเดี๋ยวก็ก๊อกเดี๋ยวก็แก๊ก
ครับ เพราะฉะนั้นมันแบบครบเลยนะ
ก็ ครับ
อยู่ป่า อยู่ใต้ต้นไม้ อยู่ในระยะห่างชุมชนพอสมควร เป็นสัปปายะ
สัปปายะเรียกว่าสัปปายะ
ครับ
สัปปายะ
ในการปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
คิดว่าปีหน้าเนี่ยเราก็จะทำอย่างนี้กันตลอด
ทำไป
ครับเพราะฉะนั้นก็ท่านผู้ชมครับนี่คือลูกศิษย์ของ ทั้งๆที่ไม่เคยพบครูบา ท่านมาแล้วแต่ครูบาสิ้นแล้ว
สิ้นแล้วสิ้นมรณภาพ
มรณภาพแล้ว แต่ว่ามีความซาบซึ้งครูบาเราก็มาทำกิจกรรมชวนคนมาปฏิบัติธรรมถวายเป็นอาจริยบูชาแล้วเราก็จะทำกันทุกปีแล้วจะทำทุกวัน ชวนกันมานะครับท่านมาอยู่สระบุรีแต่ว่าท่านเคยอยู่ที่นี่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพระพุทธบาทพิทักษ์
ใช่
นะครับวันนี้สักครู่นี้ผมก็ไปสัมภาษณ์ท่านมาแล้ว
อ๋อท่าน
นะครับท่านก็ดีใจว่าโอ้มีความสุขในการเห็นลูกศิษย์ลูกหากลับมาช่วยสำนักเดิม นะครับท่านผู้ชมครับรายการสรรหามาคุยเราจะสัญจรไปตรงนั้นตรงนี้นะครับแล้วก็จะไปสัมภาษณ์พระอาจารย์ทั้งหลายเรียนถาม อีกเป็นคำถามสุดท้ายท่านอาจารย์ครับอนาคตของการปฏิบัติธรรมที่นี่ที่อาจารย์คิดเอาไว้เนี่ย คือ
เราคิด9 ปี
9 ปี
9 ปีก้าวหน้า
ครับ
วิปัสสนาก้าวไป
ครับ
เราคิดเผื่อ9 ปีแต่ว่าเราก็เดินทีละก้าวแหละ
ครับ
นะคิดไป9 ปีแต่เราเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ
อืม
ก็วางไว้9 ปี
อืม
แต่ว่าเราเดินทีละก้าวก้าวนี้คือเรามีที่ละ
ครับ
ก้าวต่อไปว่าเราต้องไป หา
อืม
องค์กรหน่วยงานที่เขามีเรื่องการปฏิบัติธรรมเช่นมาที่สระบุรีเนี่ยตอนนี้เขาแจ้งมาแล้วว่ามีตำรวจจะมาเข้าทุกเดือน
อืม อืม
ตำรวจทั่วอำเภอพุทธบาทเลยนะเข้ามาปฏิบัติธรรมเราก็อยากจะได้เช่นนี้ว่าตำรวจ
อ๋อ
ป่าซางมีไหม
ภาษา อืม
ตำรวจอำเภอเมืองมีไหมองค์กรนั้นองค์กรนี้มีไหมก็เราสามารถ
ครับ
เสนอตัวไปเลยว่าเรามีที่แล้วนะมีที่สปายะนะมาปฏิบัติธรรมเลย
อืม
ไม่ยาก ไม่มาก
ครับ
ไม่ลำบาก
ครับ
3 ขั้นเราจะโชว์3ขั้นมาปฏิบัติธรรมโยมไม่ต้องกลัวมันไม่มากหรอก
ครับ
2มาปฏิบัติธรรมแล้วมันไม่ยากหรอก
ครับ
3มาแล้วไม่ลำบากหรอก
อืม
ขนาดตำรวจสระบุรีเขายังมาเลย <laughs> เนี่ยประมาณนี้อาจารย์นะ
เพราะฉะนั้นเราอยากจะให้ภาพเหล่านี้เกิดขึ้นที่วัดพุทธบาทตากผ้า
ใช่จริงๆเราก็อยากเกิดให้ทั่วทุกที่เพื่อ
ครับแต่ว่าเราทำเป็นจุดๆไป
เราทำเป็นจุดๆไป
ครับนี่คือความสิ่งที่เกิดแน่นอน
เกิด
ที่เกิดแน่นอน
สิ่งที่อยากจะให้เกิดเนี่ย
อยากให้เกิดแล้วก็ที่เราทำกันมาเนี่ยก็ทำกันมาเยอะแล้ว
ใช่
นะครับก็ทำกันต่อๆกันมาเพราะว่าเคยอยู่ที่นี่
และอาตมาเป็นลูกศิษย์ อาจารย์ด้วย
ที่มจร
มจรด้วย
ก็มาเจอกันนะครับแล้วก็มาทำงานถวายครูบา
<laughs> นะ ใช่ใช่
นะครับพวกเราก็มีเขาเรียกว่ามี ปณิธานที่แน่วแน่ในการเผยแผ่พุทธศาสนา
ไม่ใช่
ท่านผู้ชมครับ รายการสรรหามาคุยเราจะสัญจรไปในที่ต่างๆ ท่านผู้ชมเห็นภาพวันนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะรู้สึกว่า โอ้โห ลูกศิษย์ลูกหาครูบาวัดพระพุทธบาทตากผ้ายังแน่นหนา พร้อมทั้งลูกหลานก็ยังรวมตัวกันได้ ลูกศิษย์ก็ยังรวมตัวกันได้ และต่อไปเราก็จะทำให้งาน ถวายเป็นอาจาริยบูชาครูบาพรหมจักรวัดพระพุทธบาทตากผ้า รุ่งเรืองกันต่อไปนะครับถ้าอาจารย์เป็นการันตีได้ แล้วอาจารย์ก็จะมาช่วยงานตลอดนะครับ ภายใต้บารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระพุทธบาทพิทักษ์เจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากผ้า ขอบพระคุณมากท่านอาจารย์ครับ
เจริญพร
ท่านผู้ชมครับรายการสรรหามาคุยเราจะสัญจรแล้วก็นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ชมเสมอๆครับ รายการนี้ก็เป็นรายการที่เราจะเผยแพร่ทางสื่อหลายสื่อ วิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz แล้วก็ Facebook มหาจุฬาวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ และที่สำคัญคือ MCU TV ทีวีของมหาวิทยาลัยนะครับ หลายสื่อที่เราจะนำไปเผยแพร่นะครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ชมครับ ขอนำรายการสรรหามาคุยจากท่านผู้ชมไปก่อนผมคีรินทร์หินคงธรรมสวัสดีครับ